สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเห็นในช่อง ก็คือไม่เคยเห็นเขาโผล่มาได้แหละ แต่ว่าที่ผมอยากจะบอกคือวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าประวัติก่อนถ่ายนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถรู้จักเขาได้ก่อนที่จะถ่ายนะครับ จริงๆมันควรถ่ายก่อนเล่าประวัตินะแต่ช่างมันเถอะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยชื่อว่า เขาเนี่ยก็ชื่อว่าเลเนียนะครับ เลเนียเนี่ยเป็นเอ่มเล็กน้อย ผมสีแดง ตาก็สีแดง แล้วก็มีเขี้ยว แล้วก็ใส่ชุดสีแดงกางเกงสีแดง แค่นั้นแหละไม่แค่นี้จะมาแล้วเถอะเขาชื่อเลเนียนะครับ โอเค และอายุของเขาก็อยู่ที่ เออเอาตอนที่มันลืมหยุดคลิปตอนนั้นก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่คิดว่าลืมหยุดหยุดคลิปคลิปโอ้วะไม่ดีเลย และอายุของเขาเนี่ยก็อยู่ที่แปดแปดตามที่ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็ขออภัยนะครับ พอดีผมลืมคลิปขออภัยจริงๆครับ อืม <laughs> และเราเนี่ยก็มีขนาดใครครับ ซึ่งสายเลือดเขาเนี่ยจริงๆอ่ะเขาเนี่ยก็เป็นสายเลือดของปีศาจนะครับได้ได้จากเขาของเขาเลยนะ เขานะมันเป็นเขา เขานะมันไม่ใช่ผมที่มันขึ้น มันเป็นเขานะแต่ไม่ทุกคนมันเป็นเขาไม่มีใครเอาไปล้อแล้วก็ตอนนั้นเลนเนี่ยแน่ๆซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็มีได้รับประวัติมาที่แค่นี้ครับบ๊ายบายครับ